สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับนี่ครับมาพบกับ เศียรเวสสุวัณโณ101 ปีโอ้โหหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะวันนั้นแบ่งปันพี่ๆไปองค์ละ100วันนี้เลยมาแกะดูทั้งหมดว่ามีเนื้ออะไรบ้าง เอามาให้ชมเลยนะครับ รุ่นนี้นะมีทั้งกล่องสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นการรุ่นเนื้อนะรายการรุ่นเนื้อจัดสร้างที่100เท่าไหร่ครับ169 ลังและนี้กล่องสีเหลืองเป็นรายการแจกทานนะครับ มีแค่2กล่องนี้นะเดี๋ยวไปดูใบรายการก่อน วันนี้มีเนื้อหลักนี่เกือบครบเลยนะครับ เกือบครบเลยนะ แต่ผมโชว์เนื้อหลักอย่างเดียวก่อนมาดูใบรายการครับนี่ โอ้ใบรายการไม่ค่อยชัดหน่อยเดี๋ยวขอดูนะนี่ครับ ใบรายการนะสำหรับใบรายการรุ่นนี้ขออนุญาตซูมสักครู่แวบนี้มาแล้ว สำหรับใบรายการรุ่นนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับเศียรเวสสุวัณโณ101 ปีนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างที่169ลังราคาจองเท่าไหร่รู้ไหมครับ 29,900 บาทนะราคาจองเนี่ยตก300 บาทต่อ1รุ่นเลยนะครับ นี่ครับ1ลังนะครับ1ลังการันตีเศียรนะครับเศียรเนี่ย เนื้อเงินเนี่ย3ใช่ไหมครับ3นะครับ3องค์นะเนื้อเงินนะเนื้อเงินก็จะมีเงินลง เนื้อเงินลงยาราชาวดียาแดงยาเขียว เนื้อเงินซาตินนะครับ เนื้อเงินซาตินลงยาราชาวดีแล้วก็เนื้อเงินด้านเนื้อเงินด้านเนี่ยโอ้โหพี่ดูเนื้อเงินด้านตอนแรกผมนึกว่าเนื้อแบบเนื้อชุบอันนี้เป็นเนื้อเงินด้านนะเนี่ยโอ้โห มาขอไล่ดูแต่ละรายการให้ดูเลยนะแล้วก็นี่ครับตัวกล่องเหลืองก็จะเป็นพวกงานสามกษัตริย์งานชุบทองโบราณชุบเงินโบราณนะครับ นี่งานเพ้นก็จะสร้าง พอสมควรนะประมาณ300กว่าองค์นะครับแต่ถ้าเป็นงานลงยาหายากก็จะเป็น169องค์เลยเพราะสร้าง169ลังมาดูกันครับพอประมาณนะวันนี้องค์แรกโอ้โหนี่พี่ดู โอ้โหเนื้อเงินยาแดงใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ เนื้อเงินยาแดงครับไม่รู้ภาพชัดหรือเปล่านะนี่เนื้อเงินยาแดงองค์ต่อไปครับ องค์ต่อไป เป็นเนื้อเงินซาตินลงยาราชาวดีครับ เนื้อเงินซาตินลงยาราชาวดีนี่ผมขอซูมเข้าไปได้ไหมแน่ โอ้ภาพแตกๆมาเนี่ยภาพชัดแล้วนี่ อันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีนะครับนี่ รายการที่4เห็นไหมครับ โอ้โหดูความคมชัดเห็นไหมครับใครสนใจรีบเลยนะมีรายการทั่วไปแบ่งองค์สูงองค์ละ100ด้วยนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีเช่นเดียวกันนี่ ลงยาฟ้าราชาวดีนะครับนี่ โอ้โหแล้วก็มีเงินด้านที่ผมให้ดูไปนี่เงินด้านดู โอ้โหเงินด้านแล้วผมนึกกระไหลเงินนะครับเป็นเงินด้านเลยนะ เนื้อเงินด้านเลขโค้ดตอกอยู่ด้านในนะครับด้านในเสียนะเลขโค้ดนะครับ ตอกอยู่ด้านในนะเลขโค้ดนะครับนี่ มาเลขโค้ดนะเลขโค้ดนี่ ความคมชัดไม่ต้องห่วงกล่องใหญ่ด้วยจมูกไม่มีโดนนะครับแล้วก็เนื้อเงินนี่อันนี้เป็นเนื้อเงินซาตินเห็นไหมครับ โอ้ไม่รู้ผมแบ่ง FC ไปหรือเปล่านะเมื่อคืนนี้ใครได้ไปบอกด้วยนะ ผมนึกว่าเนื้ออัลปาก้าตอนแรกเนื้ออัลปาก้าซาตินนะใครได้ไปรายการที่5ดีใจด้วยนะเป็นเนื้อเงินนะครับองค์ค่อนข้างจะหนักนะครับงานหล่อทุนต้นทุนสูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีงานอื่นๆงานอื่นเนี่ยอันนี้เป็นนวะโอ้โหนวะรายการที่6เป็นนวะเต็มสูบนี่นวะนี่จะมีเนื้อเหล็กน้ำพีก็ใกล้เคียงกันแล้วก็มหาชนวนก็ใกล้เคียงกันนะโอ้ถ้าไม่มีใบรายการนี่ก็ดูลำบากเหมือนกันนะครับบอกเลยนะถ้าไม่มีใบรายการนี่เราลำบากเหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไล่ดูงานลงยาให้นี่ งานลงยานี่เป็นเนื้ออะไรครับรายการอุ้ย168อุ้ยอะไรเนี่ยเลขพิเศษ เฮ้ยผมได้องค์พิเศษแล้ว168อะ ใบรายการมีแค่ ไม่กี่รายการผมได้รายการพิเศษเลข168แล้วเนี่ยอันนี้แอบเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว แล้วก็มีเนื้อแบ็คนี่แบ็คอย่างนี้นะครับเนื้อแบ็ค นี่ครับที่ผมบอกอะคล้ายเนื้อนวะเห็นไหมครับ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเห็นไหมครับคล้ายๆนวะพอสมควรนะอันนี้มหาชนวนมวลสารนะครับแล้วก็มีเนื้อนี่ อันนี้อะไรครับ 3K เห็นไหมครับ 3K ข้างหลังสวยนะ นี่ดูข้างหลังเขาลงยา ทำ 3K ที่สวยนี่เนื้อ 3K ครับ เนื้อ 3K แล้วก็มีนี่อันนี้เมื่อกี้เงินด้านเงินแต่นี่เป็นชุบเงินขัดเงา นี่ ชุบเงินพ่นทรายนี่เป็นชุบเงินพ่นทรายเห็นไหมครับคล้ายกันเลยนะ อันนี้เป็นชุบเงินพ่นทรายโอ้โห500เลยเหรอ อันนี้เป็นชุบเงินพ่นทรายนะครับแล้วก็มีนี่ผมชอบอันนี้ พี่เห็นไหมครับฝังพลอยจริงนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินฝังพลอยนะ นี่รายการที่46นะครับ ทองเหลืองฝังพลอยมีรายการอะไรอีกที่น่าสนใจ เดี๋ยวผมจับทีละคู่เลยนี่เป็นชุบทอง ชุบทองพ่นทรายนะครับนี่หน้าดำหน้าแดงเนาะแล้วก็จะมีรายการหน้าเขียวด้วยโอ้โหชุบทองหน้าเขียวก็มา โอ้โห นี่อันนี้เนื้ออะไร นี่เนื้ออะไรขอดูก่อนเนื้อใกล้ๆกันเยอะจริงพี่61อันนี้เป็นทองแดงเถื่อนเห็นไหมครับใกล้กันเลยนะ <laughs> ที่ทองแดงเถื่อนนะครับ และรายการอื่นๆก็จะมีเนี่ย นี่รายการ 2K อันนี้เป็น 2K นี่ 2K แบ็ค 2K เทาะหน้าทองนะครับ แล้วก็จะมีชุบทองพ่นทรายเพียวอย่างนี้ ชุบทองพ่นทรายเพียวแล้วส่วนหน้าเพ้นโอ้โหดูหน้าเพ้นยังสวยเลย นี่งานหน้าเพ้นเป็นไงล่ะ งานหน้าเพ้นก็สวยนะครับโอ้โห เอาเรื่องเลยแล้วก็จะมีงานลงยารายการอื่นๆพวกเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองทิพย์นะครับฝากกดติดตามด้วยละกันชุดนี้แบ่ง FC แน่นอนนะใครสนใจรีบเลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ